สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Songuru มองเกมครับ คลิปนี้นะครับเช่นเดิมเรามาฟังบทวิเคราะห์คู่ของเซาแธมป์ตันต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งคู่นี้ทำการแข่งขันวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม เวลาตีหนึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทย แล้วก็เตะที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียม สถิติในการพบกันของทั้งสองทีมครับพบกันทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ครั้ง ฝั่งของเซาแธมป์ตันเนี่ยสามารถชนะไป ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ ยี่สิบ ครั้ง แพ้ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง สถิติ head to head หกนัดหลังสุดครับเซาแธมป์ตันชนะไป หนึ่ง ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสลับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด ยิงได้ หก ประตู เสียไปทั้งหมด สาม ประตู สำหรับปีนี้นะครับ ลงเตะในบ้าน เจ็ด นัด ชนะ สี่ นัด แพ้ สาม นัด ยิงได้ สิบสาม ประตู เสียไปทั้งหมด เก้า ประตู เก็บได้ สิบสอง คะแนน ฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ผู้มาเยือน ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก สำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด ยิงได้ ห้า ประตู เสียไปทั้งหมด สิบ ประตู สำหรับปีนี้เล่นเป็นทีมเยือน เจ็ด นัด ชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สาม นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เสียไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู เซาแธมป์ตันเจ้าบ้านนัดที่แล้วออกนอกบ้านไปเสมอกับฟูลแลม ศูนย์ประตูต่อศูนย์ นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างรับ ฮาเซนฮุตเทิลน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง โดยให้สจวตอาร์มสตรอง มุซาเชนิโป จะเล่นเป็นปีกซ้ายและขวา หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับทีโอวอลคอตและก็เชอดัมสองกองหน้าของทีมในการลุ้นยิงประตู ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ นัดที่แล้วลงเตะในบ้านเสมอกับไบรตัน สองประตูต่อสอง นัดนี้ผู้จัดการทีมอย่างเดวิดบอยน่าจะจัดทีมลงเล่นในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยให้เวลามิเดียคูฟา เบนจอห์นสัน จะลงเล่นเป็นวิงแบ็กซ้ายและขวา ส่วนโทมัส ซูเชก และก็ดิแคนไรท์จะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนมาร์คโนเบิลเนี่ยจะลงเล่นเป็นกองกลาง หาจังหวะในการเปิดบอลให้กับจารอดโบเวนและเซบาสเตียนอันเล่กองหน้าของทีมในการลุ้นทำประตู ส่วนฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันนะครับนัดที่แล้วโชว์ฟอร์มได้ดี เกือบชนะฟูลแลมยิงเข้าไป สอง ครั้ง แต่ก็โดน วี อาร์ เนี่ยริบไปทั้ง สอง ลูก เกมนี้น่าจะเปิดเกม pressing เข้าใส่เวสต์แฮมตามที่ถนัด แล้วหาจังหวะเข้าทำเร็วตามที่ถนัด ทีโอวอลคอตเนี่ยยังคงเป็นตัวอันตรายของเซาท์แฮมป์ตัน ยังมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพราว เวสต์แฮมนัดที่แล้วเนี่ยโดนไบรตันนำสองครั้ง แต่โดนตีเสมอเอาตัวรอดมาได้ นัดนี้น่าจะเน้นเกมตั้งรับและหาจังหวะโต้กลับเร็ว ก็คงต้านเกมบุกของเซาท์แฮมป์ตันไม่อยู่ จบเกมเซาท์แฮมป์ตันนะครับสามารถเอาชนะเวสต์แฮมเก็บ สาม คะแนนเต็มเกาะกลุ่มบนตารางต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ